สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม อี พี สามร้อยเจ็ดสิบแปด อยากทราบว่าเราจ่ายเงินสมทบมาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วออกจากงานแล้วต่อมาตรา สามสิบเก้า ได้ สี่ เดือนเข้าเดือนที่ ห้า แต่ยังไม่ได้จ่ายเงินเพิ่งมาทราบว่าวันนี้ว่าเราจะได้เงินตอนอายุ ห้าสิบห้า น้อยกว่ามาตรา สามสิบสาม ถ้าเราจะไม่ต่อมาตรา สามสิบเก้า เราจะได้เงินชราภาพเท่าไหร่คะ จากข้อมูลที่ให้มาเนี่ยผมต้องบอกก่อนนะครับว่าไม่สามารถเอามาคิดเป็นตัวเลขบำนาญให้คุณได้นะครับ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าคุณส่งมาแล้วทั้งหมดกี่เดือนกันแน่รู้แค่ว่าเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แล้วผมก็ไม่รู้ด้วยว่าก่อนจะมาสมัครมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยคุณมีฐานค่าจ้างแต่ละเดือนเป็นเดือนละเท่าไหร่บ้างนะครับ อีก ห้าสิบหก เดือนเนี่ยผมไม่รู้ด้วยเลย จึงไม่สามารถหาฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้ายได้นะครับ ดังนั้นผมขอโละข้อมูลของคุณบางอย่าง แล้วผมสร้างข้อมูลขึ้นมาใหม่ แล้วจะขอสร้างสักสองข้อมูลเพื่อทำให้ดูสักสองตัวอย่างนะครับ ข้อมูลแรกเนี่ยครับ ผมจะตัดคำว่ามาเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนออกนะครับ ผมจะให้เหลือคำว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดีนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ผมจะขอสมมุติก็แล้วกันนะครับว่าเกินเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาสัก แปด เดือน เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดือนแล้วนะครับ ณ ปัจจุบันคือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดือนแล้ว ในการนำส่งของมาตรา สามสิบสาม มานะครับ เอา สอง ตัวอย่างนะครับ ที่ผมจะทำให้ดู สอง ตัวอย่างเนี่ย เพราะว่ามันจะมีความแตกต่างกันนะครับ บางทีมันค่อนข้างต้องใช้คำว่าเฉียดฉิวนะครับ เฉียดฉิวระหว่างการที่จะได้น้อยลงหรือได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ แต่แน่นอนครับ ถ้ามาตรา สามสิบเก้า หลายๆเดือนเนี่ย มันมีโอกาสที่จะน้อยลงมากกว่าเพิ่มขึ้นนะครับ ผมขออธิบายส่วนนี้ก่อนนะครับ ก็คือส่วนที่มันจะเพิ่มกับส่วนที่มันจะลดนะครับ คือการนำส่งเงินสมทบน่ะ นำส่งเยอะเนี่ย มันมีส่วนที่เพิ่ม นั่นคือจำนวนเดือน จำนวนเดือนมีประโยชน์อะไรครับ มีประโยชน์ทำให้เปอร์เซ็นต์เติบโต ดังนั้น ถ้าส่งต่อเนี่ย กับการหยุดอยู่เฉย ถ้าในแง่ของเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวแปรที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ย การหยุดอยู่เฉยเนี่ยไม่มีโอกาสทำให้เปอร์เซ็นต์เพิ่มครับ แต่การส่งต่อไปอีก สี่ เดือนเนี่ย มีโอกาสทำให้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม ถ้าข้อมูลที่มีอยู่เดิมนั้น มันกำลังจะเพิ่ม แต่คุณหยุดเสียก่อน มันก็เลยไม่เพิ่ม แต่ถ้าหากว่าข้อมูลเดิมนั้นมันไม่ได้ใกล้เคียงกับการที่จะได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเลย การมาต่อ สี่ เดือนเนี่ย ก็จะไม่ได้เปอร์เซ็นต์เพิ่มเลยนะครับ ดังนั้นเรามาดูกันนะครับ ผมก็เลยเอาตัวอย่างที่จะแสดงเนี่ยเป็นตัวหนึ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์เพิ่มอีกตัวหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มนะครับ และอีกหนึ่งตัวแปรครับคือฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ก็ต้องรู้ด้วยนะครับ เมื่อคุณไม่ได้บอกมาผมก็ขอสมมุติก็แล้วกันนะครับ ว่าในตอนที่คุณทำงานเนี่ยก่อนที่จะมาสมัครมาตรา สามสิบเก้า ในช่วง หกสิบ เดือนของคุณเนี่ยไม่มีเดือนไหนที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลย ดังนั้นฐานนะครับผมเขียนเป็นถอฐานนะครับ เท่ากับ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับ อันนี้เป็นตัวเลขสมมุตินะครับ ในความเป็นจริงของคุณเป็นเท่าไหร่เนี่ย คุณต้องไปดูด้วยนะครับ เพราะถ้าของคุณเนี่ยมันไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย มันก็จะไม่ตรงกับสิ่งที่ผมคิดให้ดูนะครับ หรือจำนวนเดือนของคุณไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดี หรือไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดือนเนี่ย มันก็จะคลาดเคลื่อนได้นะครับ จาก การคิดของผมนะครับ อ่ะ เอาตัวอย่างแรกก่อนก็แล้วกันนะครับ สมมุติว่าครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดีแล้วคุณออก ถ้าคุณหยุดอยู่เฉยๆนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนเนี่ย ถ้าคุณหยุดอยู่เฉยๆไม่มาสมัครมาตรา สามสิบเก้า คุณจะได้บำนาญเท่าไหร่นะครับ แน่นอนครับ ถ้ามีฐานค่าจ้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดีเนี่ย จะได้บำนาญที่เปอร์เซ็นต์ขั้นต่ำสุดครับ นั่นคือ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือได้บำนาญ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นห้าพัน นั่นเองนะครับ ก็ หนึ่งหมื่นห้าพัน กดเครื่องหมายคูณ กด ยี่สิบ แล้วก็กดเครื่องหมายเปอร์เซ็นต์ ก็ได้บำนาญอยู่ที่ สามพัน นะครับ ถ้าคุณหยุดอยู่เฉยๆเนี่ย คุณได้บำนาญเท่ากับ สามพัน เอ๊ะ ผมจะไปเขียนตรงไหนดีนะครับ ผมขอ เปลี่ยนเป็นสีส้มก็แล้วกันนะครับ ถ้าอยู่เฉยๆเนี่ยคือ สามพัน นะครับ ในกรณีที่ส่งมา หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนพอดีนะครับ และถ้าส่ง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดือนล่ะ แล้วหยุดอยู่เฉยๆไม่ต่อมาตรา สามสิบเก้า ได้เท่าไหร่นะครับ คำตอบก็คือได้ สามพัน เท่ากันนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนกับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดือนเนี่ย ถ้าฐานค่าจ้าง คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดในช่วง หกสิบ เดือนสุดท้ายเนี่ย ก็จะได้บำนาญเท่ากันนะครับ ดังนั้น เกินกัน แปด เดือนเนี่ย ไม่ได้มีความหมายสำหรับคนที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนแล้วหยุดอยู่เฉยๆหรือ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดือนแล้วหยุดอยู่เฉยๆนะครับ คราวนี้ครับ มาดูคนไม่อยู่นิ่งครับ คนไม่หยุดอยู่เฉยๆ คือคนที่สมัครมาตรา สามสิบเก้า ต่อนะครับ มาดูที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนก่อนนะครับ ถ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน แล้วสมัครมาตรา สามสิบเก้า มาอีก สี่ เดือน ก็เหมือนกันกับ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เดือนแล้วไม่ได้ต่ออะไรเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่ได้ทำให้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม อ่ะ ผมอธิบายเรื่องเปอร์เซ็นต์เพิ่มนิดนึงนะครับ คือเปอร์เซ็นต์จะเพิ่มมา หนึ่งจุดห้า เนี่ย ต้องเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนมาทุกๆ สิบสอง เดือน ดังนั้น บวกเพิ่มมา สี่ เดือนเนี่ย ไม่ได้ทำให้เปอร์เซ็นต์ขยับ ดังนั้นครับ ต่อมาตรา สามสิบเก้า ถ้าข้อมูลเดิมคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ต่อมาอีก สี่ เดือน ก็ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันกับ ไม่ต่อนะครับ ดังนั้น ต่อมา สี่ เดือนพูดง่ายๆก็คือไม่ได้ทำให้เปอร์เซ็นต์เติบโตนั่นเอง ส่วนฐานค่าจ้างครับ ฐานค่าจ้างเนี่ยจะ ลดลง เมื่อเฉลี่ยแล้วจะลดลงครับ เพราะว่ามันมีตัวแปรที่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน มาเป็นตัวแปรนะครับ ถ้าฐานเดิมของคุณคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ย อย่างที่บอกครับ หยุดอยู่เฉยๆ มันก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่เมื่อคุณ มานำส่งด้วยฐานที่น้อยลง มันก็จะมี ฐานที่น้อยลงเนี่ยเข้าไปร่วมเฉลี่ยด้วยนะครับ ดังนั้นครับ ผมขอเขียน ตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ คุณเนี่ยนำส่งมาตรา สามสิบเก้า สี่ เดือนนะครับ มาตรา สามสิบเก้า เนี่ยมีฐานค่าจ้างอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย นะครับ ดังนั้นครับคุณก็ต้องคิดส่วนนี้ออกมาครับ สี่ เดือนก็ สี่พันแปดร้อย คูณ สี่ ไปนะครับ ผมวงเล็บเอาไว้นะครับ จากนั้นครับก็เอามารวมกับของมาตรา สามสิบสาม ที่เหลือนะครับ เมื่อมันเป็น สี่พันแปดร้อย ไปแล้ว สี่ เดือนนะครับ คุณต้องหามาอีกให้มันครบ ต้องหามาอีกกี่เดือนครับ หามาอีก ห้าสิบหก เดือนครับ ดังนั้นถ้าฐานเดิมของคุณเนี่ยคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ตลอดในช่วง หกสิบ เดือน ก็แสดงว่าคุณก็จะมี หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท อยู่อีก ห้าสิบหก เดือนนั่นเองนะครับ เมื่อคิดออกมาแล้วนะครับ คูณกันบวกกันเรียบร้อยแล้วก็หารด้วย หกสิบ นะครับ เดี๋ยวผมจะกดเครื่องคิดเลขให้ดูนะครับ แล้วก็ขอเปลี่ยนสีด้วยนะครับ เพื่อ ให้ดูง่ายมากขึ้นนะครับ ผมขอทำตัวที่น้อยก่อนนะครับ ในวงเล็บที่น้อยก่อน ก็คือ สี่พันแปดร้อย คูณด้วย สี่ นะครับ ก็เขียนไว้ก่อนนะครับ หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ นะครับ นี่คือบวกกันออกมา อ่า ไม่ใช่บวกกัน คูณกันออกมานะครับ แล้วก็มาหาอีกหนึ่งวงเล็บครับ ก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน คูณด้วย ห้าสิบหก นะครับ ก็ออกมาเป็น แปดสี่ศูนย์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  นะครับ จากนั้นครับก็เอาวงเล็บ นี้นะครับไปบวกกับวงเล็บก่อนหน้านั้นนะครับ ก็คือ สี่พันแปดร้อย คูณ สี่ ก็รู้อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมเขียนเอาไว้ให้ ก็บวกไปครับ หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ ออกมาเป็น ตัวเลขแบบนี้นะครับ จากนั้นครับมาหารด้วย หกสิบ ก็หารด้วย หกสิบ นะครับ ดังนั้นฐานค่าจ้างเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ก็คือ หนึ่งสี่สามสองศูนย์ เห็นไหมครับ ถ้าหยุดอยู่เฉยๆเนี่ยฐานคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน แต่พอมาต่อมาตรา สามสิบเก้า สี่ เดือนเนี่ยฐานลดลงมาเหลือ หนึ่งสี่สามสองศูนย์ นะครับ หนึ่งสี่ สาม สอง ศูนย์ นะครับ ก็มาดูครับว่า เมื่อมาหา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งสี่สามสองศูนย์ เนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ หนึ่งสี่สามสองศูนย์ คูณด้วย ยี่สิบ แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะได้บำนาญอยู่ที่ สองแปดหกสี่ นะครับ เท่ากับ สอง แปด หก สี่ นะครับ ก็จะลดลงมาครับ จาก สามพัน ก็จะเหลือ สองแปดหกสี่ ถ้าหยุดอยู่เฉยๆคือ สามพัน ถ้ามาต่ออีกได้ สองแปดหกสี่ คราวนี้ อีกหนึ่งตัวอย่างนะครับที่ผมเขียนเอาไว้ให้ สมมุติว่าไม่ใช่ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ถ้าคุณบอกว่าคุณเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ผมสมมติว่าเกินมาเป็น หนึ่ ร้อยแปดสิบแปด เดือนนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นเกินมาหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเดือนเนี่ย เมื่อมาเป็นมาตรา สามสิบเก้า อีกสี่เดือนทำให้จำนวนเดือนเป็นทั้งหมดกี่เดือนครับมันจะกลายเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเดือนครับดังนั้นครับเปอร์เซ็นต์ก็จะเปลี่ยนด้วยนะครับ จาก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เพราะอย่างที่บอกครับเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนทุกๆสิบสองเดือนได้เปอร์เซ็นต์เพิ่ม หนึ่งจุดห้า ส่วนฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายไม่ต้องคิดใหม่นะครับเอาอันที่คิดเมื่อสักครู่ได้เลยเพราะว่ามันก็หลักการเดียวกันครับเมื่อมันเป็น สี่พันแปดร้อย อยู่สี่เดือนก็แสดงว่า ก่อนหน้านั้นน่ะ อีกห้าสิบหกเดือนก็เอาของเก่าครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน คิดออกมาก็จะเป็นเท่าเดิมแต่ว่าเปอร์เซ็นต์เปลี่ยนไปนะครับถ้าสมมุติว่า มันเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเดือนนะครับก็จะเป็น แบบนี้นะครับ หนึ่ง สี่ สาม สอง ศูนย์ คูณด้วย ยี่สิบเอ็ด จุดห้า แล้วก็เครื่องหมายเปอร์เซ็นต์นะครับคุณจะได้บำนาญอยู่ที่ สาม ศูนย์ เจ็ด แปด นะครับจุดแปดด้วยนะครับโดยประมาณดังนั้นครับ มันก็ไม่แน่เสมอไปครับการต่อมาตรา สามสิบเก้า มาอีกสี่เดือนอาจจะไม่ได้ทำให้บำนาญของคุณน้อยกว่าการที่คุณหยุดอยู่เฉยๆก็ได้ถ้าหากว่า สิ่งที่คุณบอกผมมาเนี่ยว่าเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนมันเกินมาเป็นหนึ่งร้อย แปดสิบแปดเดือน หรืออาจจะมากกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเดือนก็ได้ซึ่งมันจะใกล้เคียงกับหนึ่งร้อยเก้าสิบสองเดือนแล้วนะครับการเกินมาอีกสี่เดือนเนี่ยทำให้เปอร์เซ็นต์ เพิ่มอีก หนึ่งจุดห้า แต่ฐานลดลงเล็กน้อยครับฐานลดลงเล็กน้อย มาเจอกับเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ยังช่วยได้ครับไม่ได้ทำให้บำนาญน้อยกว่าการหยุดเฉยๆแต่ได้บำนาญเพิ่มมา อีกประมาณ เจ็ดสิบกว่าบาทนะครับแต่ในทางกลับกันครับถ้าหากว่าการที่คุณต่อมาอีกสี่เดือนเนี่ยมันไม่ได้ช่วยเติมเต็มให้ มันครบ สิบสองเดือนอีกหนึ่งรอบนะครับอย่างเช่นมันอาจจะเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนพอดีหรืออาจจะเกินหนึ่งร้อยแปดสิบเดือนแต่เป็นหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับแล้วเกินมาแค่สี่เดือนเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่โตเปอร์เซ็นต์มันอยู่ที่ยี่สิบเหมือนเดิมแต่ฐานเนี่ยมันลดลงดังนั้นเมื่อฐานลดลงแต่เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมคำนวณบำนาญออกมาก็เป็นตัว สองพันแปดร้อย ที่คำนวณให้ดูในรอบแรก นะครับ ดังนั้นอันนี้คือตัวอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกในเบื้องต้นคุณต้องไปคำนวณเอาเองนะครับคุณต้องรู้ครับว่าฐานค่าจ้างเฉลี่ยหกสิบเดือนสุดท้ายของคุณก่อนที่จะมาสมัครมาตรา สามสิบเก้า เนี่ยคือฐานเท่าไหร่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ไหมถ้า ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน ก็คิดคล้ายๆกับตัวอย่างนี้ได้ แต่ถ้าหากว่ามันไม่ใช่ หนึ่งหมื่นห้าพัน มันอาจจะมีตัวอื่นปนอยู่ด้วย หรืออาจจะมี หนึ่งหมื่นห้าพัน ปนอยู่ด้วย คุณต้องไปหาฐานค่าจ้างเฉลี่ยใหม่นะครับ แล้วก็มาคิดแบบนี้นะครับ แล้วก็ไปดูจำนวนเดือนด้วยว่าของคุณเนี่ยมันเป็น หนึ่งร้อยแปดสิบ เท่าไหร่ เป็น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แปดสิบสอง นะครับ หรือว่ามากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบแปด แล้วนะครับ หรืออาจจะเกินไปกว่านั้นนะครับ ตัวเลขมันก็จะผันแปรกันไปนะครับ ผมจึงบอกว่าผมไม่สามารถคำนวณที่มันตรงกับข้อมูลที่แท้จริงของคุณได้ ก็คงให้ดูเพียงแค่ตัวอย่าง สอง ตัวอย่างนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ ใครที่จะตั้งคำถามเข้ามาใหม่ ขอเชิญที่คลิปที่มีชื่อว่าพื้นที่ตั้งคำถาม แล้วพบกันใน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ